คุณผู้ชมคะในช่วงนี้น้องๆที่สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ได้ทยอยเดินทางมารายงานตัว ตามศูนย์อบรมต่างๆทั่วประเทศแล้วนะคะ แต่ภารกิจการทำหน้าที่ชวนบวชของผู้นำบุญยังคงอยู่ต่อค่ะ เพื่อที่จะกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาต่อไป โดยคณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธาราม และทีมงานชวนบวชจังหวัดราชบุรีนะคะก็ได้ไปเชิญชวนเยาวชนชาย เข้าร่วมโครงการตามหมู่บ้านต่างๆ ในจังหวัดราชบุรี แม้ยอดบวชจะทะลุเป้าแล้วนะคะ แต่เป้าหมายในใจยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์ศาสนาทายาทต่อไปค่ะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชนและผู้ปกครองเป็นอย่างดี โดยผู้ปกครองหลายท่านนะคะ ก็ได้เห็นความสำคัญในการบวชครั้งนี้ และอยากให้เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเพราะการอยู่บ้านเด็กๆมักจะเล่นเกม และก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร จึงอยากให้บุตรหลานได้มาบวชในโครงการ เพื่อให้ลูกได้มีบุญติดตัวค่ะ อีกทั้งยังจะได้เรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้อนุญาตนะคะให้บุตรหลานมาบวช เพื่อที่จบโครงการไปแล้ว จะได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียนค่ะ ส่วนบรรยากาศนะคะที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสก็ได้จัดพิธีฝากตัวเป็นศิษย์แด่คณะพระพี่เลี้ยงในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูขันติธรรมวิมล เจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ เจ้าอาวาสวัดโคกเคียน เป็นประธานสงฆ์และได้รับความเมตตานะคะ ให้โอวาทแก่ว่าที่สามเณรใหม่ ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้นกว่า หกสิบ คน ทั้งหมดนั้นได้มาฝึกฝนอบรมตนเอง ฝึกถือศีลแปดค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อม มาเป็นหน่อเนื้อพระชินสี มาเป็นบุญบารมีในดินแดนปลายด้ามขวานต่อไป ซึ่งพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ ก็เพื่อให้ว่าที่สามเณรได้มีโอกาสกล่าวคำขอฝากตัวเป็นศิษย์แด่พระอาจารย์ผู้สอนทุกรูป เป็นการกล่าวคำยินยอมพร้อมใจที่จะน้อมรับคำสั่งสอนและนำไปปฏิบัติตามค่ะ